นิทานเรื่องปีศาจหนูแห่งหมู่บ้านร้าง ในค่ำคืนที่เงียบกริบเด็กชายโต้งเดินฝ่าหมอกหนาเข้าไปในหมู่บ้านที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มานานหลายปี บ้านไม้เก่าทรุดโทรมหลังแล้วหลังเล่า ยืนเงียบงันราวกับซากศพกลางป่า ไม่มีเสียงไก่ขัน ไม่มีเสียงลม มีเพียงแสงไฟฉายในมือของโต้งที่ส่องไปมาเหมือนแสงสุดท้ายของชีวิต หมู่บ้านนี้ทำไมมันเงียบขนาดนี้นะ แสงจากไฟฉายของโต้งสะท้อนกับคราบสีคล้ำบนพื้นดิน เขาก้มลงดูใกล้ๆ แล้วต้องกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ มันคือรอยเลือดที่ยังไม่แห้งสนิท แล้วเสียงกุกกักบางอย่างก็ดังมาจากในบ้านไม้ถัดไป โต้งก้าวเข้าไปในห้องพระที่มืดทึบ กลิ่นธูปเก่ากับกลิ่นอับโชยมาแตะจมูก แสงไฟส่องไปเจอพระพุทธรูปที่แตกร้าว และเบื้องหลังเงาดำบางอย่างขยับ โต้งกลั้นหายใจ แล้วเงานั้นก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ปีศาจจะเข้าถึงตัว โต้งสะดุดล้ม และในวินาทีนั้น หญิงชรารูปร่างเล็กกระโดดมาขวางหน้าเขา ไม้เท้าสีดำในมือของเธอกระทบพื้นดัง ปึง เงาดำหยุดชะงัก ยายจันกลับมาแล้ว ในกระท่อมเล็กท้ายหมู่บ้าน ยายจันจุดตะเกียงเล็กๆ แล้วเล่าเรื่องที่ไม่มีใครกล้าเล่า เรื่องของปีศาจหนูที่เคยฆ่าชีวิตพระทั้งวัดและชาวบ้านครึ่งค่อนหมู่บ้าน มันเคยถูกผนึกไว้แต่ใครบางคนปลดมันออกมา เสียงเธอสั่นไหวแววตาเจ็บปวด โต้งเดินผ่านกระจกเก่าในห้องพระร้าง แต่ภาพที่สะท้อนกลับไม่ใช่เขา มันคือร่างเด็กชายคนหนึ่งผิวซีด มีรอยเขี้ยวที่คอ เด็กคนนั้นกระพริบตาแล้วหายวับไป คืนต่อมาโต้งฝันถึงเด็กนับสิบในหมู่บ้าน พวกเขายืนเรียงหน้ากระดาน มองเขาร้องไห้ แต่เสียงพูดของพวกเขากลับกลายเป็นเสียงหนูนับพัน ช่วยเราด้วยก่อนมันจะกินเธอ เสียงแหลมสูงของหญิงสาวกรีดร้องจากบ้านอีกหลัง โต้งรีบวิ่งไป ยายจันตามมาติดๆ แต่เมื่อพวกเขามาถึงบ้านกลับว่างเปล่า บนพื้นมีเพียงเศษกระโปรงขาดขาดกับเศษเล็บของมนุษย์ ประตูวัดไม้เก่าถูกข่วนจนเป็นรอยยาวและลึก ยายจันมองมันนิ่งๆ แล้วเอ่ยเสียงเบา มันเริ่มหิวอีกแล้ว เสียงลมพัดผ่านเหมือนเสียงหัวเราะของบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงา กลิ่นเหม็นเน่ากระแทกจมูก ทั้งคู่หยุดเดินพร้อมกัน ใต้ต้นโพธิ์เก่า มีซากหนูเล็กหนูน้อยกองพะเนิน แต่ท้องพวกมันถูกฉีก เหมือนมีอะไรบางอย่างกินลูกของตัวเองเพื่อกลายพันธุ์ เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นจากหลังคา โต้งกับยายจันวิ่งไม่คิดชีวิต ปีศาจหนูกระโจนลงจากหลังคา ข่วนเสากุฏิจนเป็นรอยลึก มันไม่ใช่หนูธรรมดาอีกแล้ว มันคือปีศาจแห่งความตาย ใต้ฐานพระพุทธรูปโบราณ ยายจันหยิบคัมภีร์เก่าเล่มหนึ่งออกมา กระดาษกรอบจนแทบจะแตกในมือ นี่คือของที่เคยสะกดมันไว้เมื่อสี่สิบปีก่อน เสียงของเธอเหมือนคำสาบานจากอดีต โต้งอาสาเป็นเหยื่อล่อ เขามองยายจันด้วยสายตาที่เด็ดเดี่ยวเกินวัย ถ้าผมไม่ทำมันจะฆ่าคนอีก ยายจันพยักหน้าช้าๆ พร้อมหยดน้ำตา กลางลานวัด ยายจันวาด วงเวทโบราณด้วยเลือด สัญลักษณ์ลึกลับเรืองแสงเบาๆ ขอให้ผนึกนี้ยืนหยัดจนถึงเช้า เธอวางคัมภีร์ไว้กลางวง พร้อมเฝ้ารอเงาดำแห่งความตาย ต้องตะโกนล่อ ปีศาจพุ่งเข้าใส่ด้วยเสียงคำราม เมื่อร่างมันเข้าสู่วงเวท เสียงแหลมสยองแผดดังไปทั่วลานวัด มันพยายามหนี แต่วงเวทเริ่มลุกเป็นไฟ กับดักถูกปิดลงแล้ว ในวินาทีที่วงเวทลุกไหม้ เสียงของปีศาจหนูไม่ได้แผดร้องอย่างเจ็บปวด แต่มันหัวเราะ หัวเราะด้วยเสียงต่ำลึกและเยาะเย้ย เจ้าคิดว่าจะขังข้าได้อีกหรือยายจัน เงาของมันเริ่มสลายแต่ไม่ใช่เพราะพ่ายแพ้ มันเลือกจะหนีไม่ใช่ถูกผนึก ต้องนอนหมดแรงบนพื้นลานวัด ขาของเขามีรอยข่วนลึกจากกรงเล็บปีศาจ แต่ยายจันมองมันแล้วเงียบ แผลแบบนั้นไม่ใช่แค่บาดแผล มันคือรอยสาบรอยของคนที่ปีศาจเลือกไว้แล้ว คืนนั้นต้องฝันอีกครั้ง เขาอยู่ในหมู่บ้านเดิมแต่ทุกคนคือหนู หนูพูดได้ หัวเราะได้ และพวกมันแต่งตั้งเขาเป็นราชาหนูองค์ใหม่ ที่หน้าผากของเขามีตราสีแดงเรืองแสงขึ้นมาชัดเจน เช้าวันต่อมายายจันส่งโต้งกลับบ้าน พร้อมให้เครื่องรางไม้เก่า อย่ากลับไปที่นั่นอีกไม่ว่าเสียงใดจะเรียกเจ้า แต่สายตาของยายจันบ่งบอกว่าเธอรู้ โต้งไม่ใช่เด็กคนเดิมอีกต่อไป หลายปีผ่านไป หมู่บ้านร้างยังคงเงียบ แต่ในเมืองแห่งหนึ่ง มีข่าวเด็กชายชอบเก็บหนูตายไว้ในห้อง เขาพูดคุยกับพวกมันเหมือนเป็นเพื่อน และทุกครั้งที่ใครรังแกเขา อีกไม่กี่วันคนนั้นก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ใครบางคนกำลังกลับมาในร่างใหม่ หลายปีผ่านไป โต้งเติบโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น เงาแห่งความทรงจำจากหมู่บ้านร้างยังติดตามเขาไม่คลาย ทุกค่ำคืนเขาจะฝันซ้ำ ฝันถึงดวงตาแดงฉาน และเสียงกระซิบจากความมืด คืนนี้ก็เช่นกัน เขาลืมตาขึ้นจากฝัน ร่างกายเต็มไปด้วยเหงื่อ ร่างในเงายังคงพูดกับเขา เจ้าเห็นข้าใช่ไหม โต้ง เจ้าจำข้าได้หรือเปล่า โต้งรีบลุกจากเตียง มองไปที่กระจกในห้องนอน และเงาที่สะท้อนกลับ ยิ้มตอบเขาอยู่ อย่ากลับมาอีกเลย ได้โปรด โต้งพูดเบาๆ หนึ่งสัปดาห์ต่อมา โต้งได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจากบุรุษไปรษณีย์ ไม่มีชื่อผู้ส่ง แต่เป็นลายมือที่เขาเคยเห็นมาก่อน เขารีบเปิดซอง ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเล็กๆ ที่เขียนด้วยหมึกจางๆว่า มันยังอยู่ โต้งมือสั่นใจเต้นแรงทันที ความทรงจำไหลกลับมา และเขารู้ทันทีว่าใครเป็นคนส่ง ยายจัน หญิงชราที่เขาคิดว่าอาจจากไปแล้ว เขาหยิบจดหมายนั้นแนบอกแน่น เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าต้องกลับไป ราชาของเรารออยู่ วันรุ่งขึ้น โต้งตัดสินใจเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านร้าง ด้วยรถไฟสายเก่าที่ไม่มีใครใช้ เขานั่งเพียงลำพังในโบกี้สนิมเขรอะ เสียงล้อเหล็กเสียดรางดังกึกก้องในความเงียบ ขณะรถไฟวิ่งผ่านป่าทึบ เขาเห็นเงาดำวิ่งผ่านกระจกข้างหน้าต่างเบาะฝั่งตรงข้าม เหมือนใครบางคนกำลังกระโดดไปมานอกขบวน เรากำลังเข้าใกล้มันอีกแล้วสินะ โต้งพึมพำ ทันใดนั้นเบาะหลังของเขาส่งเสียงข่วนเบาๆ เหมือนเล็บหรือฟัน เขาหันขวับไปมอง แต่ไม่มีใคร แต่กลิ่นคาวเลือดจางๆลอยมากับลมที่ลอดหน้าต่างเข้ามาอย่างแผ่วเบา ต้องลงจากรถไฟแล้วเดินเท้าลัดเลาะเข้าสู่เขตวัดเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี เสียงใบไม้แห้งกรอบใต้ฝ่าเท้ากับกลิ่นอับของศพเก่าคละคลุ้งในอากาศ เขาเดินเข้าไปช้าๆ พลางส่องไฟฉายไปรอบตัว และนั่นเองเขาเห็นรอยเท้าไม่ใช่ของคน แต่เป็นรอยเท้าที่มีนิ้วเท้ายาวแหลม เป็นสี่แฉก ลากยาวเข้าไปในโบสถ์ มันกลับมาจริงๆ ต้องพูด ขณะที่โต้งก้าวเข้าใกล้เจดีย์เก่า เขาได้ยินเสียงขูดข่วนจากด้านบน เขาเงยหน้าขึ้น เงาร่างขนาดใหญ่เคลื่อนไหวอยู่บนยอดเจดีย์ มันสูงเกินมนุษย์และมันกำลังจ้องมาที่เขา ก่อนที่เขาจะกรีดร้อง เงานั้นกระโดดหายไปในเงามืด โต้งตะโกน ใครน่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้ เมื่อเสียงหัวใจเต้นดังแทบระเบิดในอก โต้งหันหลังจะวิ่ง แต่เสียงกระแทกไม้เท้าก็ดังขึ้นเบื้องหน้า หญิงชราร่างเล็ก ผมขาวโพลง ใส่ผ้าถุงเก่าๆ ยืนถือไม้เท้าดำ ยายจันยังมีชีวิต เธอไม่ได้แก่ลงเลย แต่สายตาเธอกลับลึกและหนักแน่นกว่าที่โต้งเคยจำได้ มันไม่เคยจากไป แต่มันก็รอเจ้ากลับมาเช่นกัน ยายจันพูด ยายจันพาโต้งเดินลึกเข้าไปในเขตหลุมศพเก่าใต้ต้นโพ กลิ่นเหม็นเน่าโชยขึ้นจากดินเปียก เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นจากใต้พื้น โต้งหยุดเดินทันที เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงแต่มันเรียกชื่อเขา โต้งเจ้ากลับมาแล้ว โต้งพูดเสียงสั่น ยายจันเสียงนั้นมัน พวกที่ถูกมันกินยังร้องขอการปลดปล่อยอยู่ใต้ดินนี้ ยายจันพูด โต้งเดินไปสะดุดเข้ากับกระจกเก่าที่แตกร้าววางอยู่บนพื้นวัด เขาก้มลงมองภาพสะท้อนกลับไม่ใช่ตัวเขา มันคือเด็กชายในชุดนักเรียนเปื้อนเลือด เด็กคนนั้นยิ้มให้ก่อนภาพจะกลายเป็นกรงเล็บที่เลอะเลือด พุ่งทะลุกระจกออกมา โต้งร้องลั่น ยายจันกระชากเขาถอยหลังทัน กระจกแตกเป็นเสียงเสียง ทิ้งไว้เพียงหยดเลือดจางๆ บนพื้นดิน ยายจันพาโต้งมายังโบสถ์ที่เคยเป็นที่ต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับเจ้าปีศาจหนูราทู ยายจันหยิบผ้าสีดำออกจากห่อเก่าข้างในคือหินดูดเสียง เธอบอกว่าเสียงของปีศาจสามารถหลอกให้ฆ่าตัวตายได้ และคืนนี้เสียงของมันจะเริ่มก่อนเงาจะมา ถ้าเจ้าได้ยินเสียงแม่เจ้าอย่าขานตอบเด็ดขาดยายจันเตือน แต่แม่ผมตายไปแล้ว โต้งพูดเบาๆ ค่ำคืนท่ามกลางความเงียบในโบสถ์ร้าง โต้งนั่งอยู่ใจกลางโบสถ์ ทันใดนั้นเสียงของแม่เขาดังขึ้นจากหลังม่านพระ โต้งลูกรักช่วยแม่ด้วย เสียงหวานปนสะอื้นเหมือนจริงเกินไป มือของโต้งเริ่มยื่นไปหาเสียงนั้นอย่างไม่รู้ตัว ยายจันตะโกน อย่านั่นไม่ใช่แม่เจ้า ต้องสะดุ้งมือหยุดกลางอากาศ ดวงตาเบิกโพลง เสียงหัวเราะต่ำดังขึ้นจากทุกมุมของโบสถ์ ม่านถูกฉีกกระชาก เงาดำมหึมาโผล่ออกมา ดวงตาสีแดงลุกวาว ร่างนั้นสูงเกือบสองเมตร ลำตัวเหมือนหนูยักษ์ ผิวดำเงาเหมือนควัน กรงเล็บแหลมแวววาว และที่ปลายหางแหลมเหมือนเคียว ข้ารอเจ้าอยู่ทายาทของข้า ราทู ปีศาจหนูพูด ไม่นะ มันยังไม่ตายจริงๆ ต้องพูดอย่างตกใจ ยายจันโยนหินดูดเสียงลงกับพื้น มันแตกออกเป็นเสียง พลังบางอย่างระเบิดออกมาด้วยแสงสีฟ้า ราทูชะงักเล็กน้อยก่อนยิ้มอย่างเย้ยหยัน ข้าเคยผนึกเจ้าได้ข้าจะทำอีกครั้ง ยายจันพูด คราวนี้เจ้าผนึกทายาทของข้าไปด้วยไม่ได้หรอกราทู ปีศาจหนูพูด ต้องหันมามองยายจัน แววตาเขาสั่นไหว ความจริงบางอย่างเริ่มกระจ่าง ราทูเอื้อมกรงเล็บมายังโต้ง แต่มิได้ทำร้าย กลับลูบเบาๆที่ไหล่ทิ้งรอยสัญลักษณ์สีแดงไว้ที่อก ยายจันถลันเข้ามาขัดขวาง แต่ถูกแรงจากเงาผลักกระเด็น โต้งยืนตัวแข็ง ร่างกายสั่นสะท้าน เลือดของข้าอยู่ในตัวเจ้า เจ้าไม่อาจเป็นมนุษย์ได้อีกแล้ว ราทูพูดเสียงเย็น ข้าไม่อยากเป็นปีศาจโต้งพูดเสียงสั่น ยายจันกัดปลายนิ้วตนเอง เขียนอักขระเลือดบนพื้น แสงเวทโบราณลุกโชติช่วงกลางลานโบสถ์ เธอเปล่งเสียงภาวนาที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่อากาศรอบตัวราทูเริ่มแหลกสลาย ข้าจะปิดประตูแห่งเงา แม้ต้องแลกด้วยชีวิต ยายจันพูดเสียงหนักแน่น อย่ายายจันต้องตะโกน เสียงกรีดร้องของราทูดังแทรกฟ้าร้อง แสงจากวงเวทเปล่งพลังสุดท้ายก่อนแตกสลาย เงาของราทูถูกดูดกลับไปยังใต้พื้นโลก แต่ราแดงยังคงอยู่บนอกของโต้ง ตราบใดที่เจ้ายังมีลมหายใจข้าก็ไม่เคยจากไป คำพูดสุดท้ายของราทู ยายจันฟื้นขึ้นมาอย่างอ่อนแรง ร่างซีดขาว ริมฝีปากแตก เธอยิ้มบางๆให้โต้ง ก่อนหยิบถุงผ้าขาดขาดจากอกเสื้อ ข้างในคือเมล็ดไม้สีดำเพียงเมล็ดเดียว นี่คือดวงตาแห่งแสง ถ้าเจ้าปลูกมันในที่มืดที่สุด มันจะเฝ้าเจ้าแทนข้า ยายจันบอกเสียงแผ่ว ยายจันอย่าทิ้งผมไป โต้งพูดเสียงสั่น โต้งเดินลุยป่าเข้าไปยังโพรงมืดใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เขาเคยเห็นในฝัน เขานั่งลง ค่อยๆขุดหลุมเล็กๆ และวางเมล็ดนั้นลง ทันทีที่ดินกลบแสงสว่างอ่อนๆแผ่ซ่านขึ้นจากพื้นดิน เสียงกระซิบที่ตามหลอกเขาหลายปีเงียบลงในทันที ฉันจะไม่ให้มันกลับมาอีก โต้งพึมพำ คืนวันหนึ่ง หลังจากโต้งกลับสู่ชีวิตปกติ เขายืนแปรงฟันหน้ากระจกในห้องน้ำ แต่ในเงาสะท้อนเขาไม่ได้ยิ้ม ภาพในกระจกจ้องกลับมาด้วยแววตาแดงวาบ และยิ้มเยาะ เจ้ายังเป็นของข้า เสียงในหัวดังแผ่วเบา ฉันรู้โต้งพูด เช้าวันหนึ่งในห้องเรียนมัธยม โต้งนั่งเงียบอยู่มุมห้อง เขาไม่พูด ไม่หัวเราะ ไม่สบตาใคร เพื่อนเพื่อนเริ่มสังเกตว่ามีเสียงหนูดังในกระเป๋าเขาทุกวัน และทุกครั้งที่มีคนแกล้งเขา อีกวันเด็กคนนั้นจะหายไป เธอรู้ไหมเด็กคนนี้เคยรอดจากหมู่บ้านร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป ครูกระซิบกับครูอีกคน คืนนั้นโต้งนั่งอยู่ในห้องนอน มองแสงจันทร์ลอดหน้าต่าง เขาเปิดกล่องไม้เล็กๆ ข้างในเต็มไปด้วยกระดูกหนู เงาบนผนังขยับเองโดยไม่มีแสงใดเคลื่อน และในเงานั้นมีราทูยืนอยู่ ยิ้ม โต้งยิ้มตอบเงาเหล่านั้นโอบล้อมเขาไว้ราวกับมงกุฎ ถึงเวลาแล้วราชาของพวกเรา มีเสียงกระซิบ โต้งโตขึ้นในเมืองใหญ่ ทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง แต่คำสาปไม่จางหาย เสียงกระซิบในเงามืดกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่กับเขา เด็กคนอื่นก็ได้ยินมันเช่นกัน ที่โรงเรียนมัธยม เด็กชายคนหนึ่งชื่อบีม เริ่มพูดคนเดียว จ้องหนูตาย และวาดสัญลักษณ์แปลกๆลงสมุดเรียน ต้องสังเกตเห็นเข้า และรู้ว่ามันเริ่มแล้ว ต้องแอบตามบีมไป หลังเลิกเรียน เขาพาเด็กอีกสองคนไปที่ห้องใต้ดินร้างใต้โรงเรียน ที่นั่นพวกเขาวางหนูตายเรียงเป็นวงกลม และท่องบทสวดแปลกๆ ต้องเห็นสัญลักษณ์เดียวกับที่เคยเห็นในถ้ำเมื่อหลายปีก่อน ราทูกำลังกลับมาไม่ใช่ในหมู่บ้านอีกต่อไป แต่ในเมืองในเด็กเหล่านี้ คืนนั้นต้องถอดเสื้อเพื่ออาบน้ำ แล้วเห็นสัญลักษณ์เรืองแสงที่หน้าอก มันเหมือนตราแห่งราชาหนูที่เขาฝันถึงเมื่อหลายปีก่อน เขารีบคว้าเสื้อคลุมโทรหาเพื่อน แต่สายหลุดและเสียงที่ปลายสายไม่ใช่เสียงเพื่อน เจ้าคือเลือดแท้ราชาไม่เคยลืมเจ้า เสียงในสายพูด ต้องกลับไปยังโรงเรียนกลางดึก ลอบเข้าไปในห้องใต้ดินอีกครั้งเพื่อแอบดูพิธีกรรม แต่ครั้งนี้มีเด็กกว่าสิบคนยืนอยู่รอบวงเวท พวกเขาเหมือนตกอยู่ในภวังค์ ตรงกลางวงเวทมีหนูตายรวมตัวกัน ก่อตัวเป็นรูปร่างเงาคล้ายมนุษย์ ดวงตาแดงสองดวงจ้องมาที่โต้งทันที เสียงหนึ่งพูดขึ้นในหัวของเด็กทั้งหมด มันคือเสียงของราชาหนูราทูเอง มันสั่งให้พวกเขาปลุกเลือดแท้และตามหาบทสุดท้ายแห่งการเปลี่ยน โต้งที่ยังฟังอยู่ได้ยินชัดทุกคำ และสัญลักษณ์ที่อกของเขาเรืองแสงขึ้นมาอย่างร้อนแรง จงรับข้าเข้าสู่เลือดเจ้า และเป็นผู้นำโลกใหม่ของหนูเงา เสียงราทูในเงามืด ในวินาทีที่ทุกอย่างเริ่มปั่นป่วน แสงสว่างจากทางเดินด้านหลังสาดเข้ามา สัญลักษณ์เวทโบราณบนพื้นสว่างวาบ และร่างหนึ่งก็ค่อยๆปรากฏออกมาจากแสงนั่นเอง หญิงชราผิวคล้ำ ผมขาว ใส่ผ้าคลุมเก่า ถือไม้เท้าดำและตะเกียงสว่าง ยืนอยู่ที่หน้าประตู ต้องตกใจสุดขีด ยายจันหญิงผู้เคยสู้กับปีศาจราทู เมื่อหลายปีก่อน ยังคงมีชีวิตอยู่หรืออาจไม่ใช่ชีวิตแบบเดิม ยายท่านยังไม่ตายเหรอ ต้องพูดอย่างตกใจ ข้ายังไม่ถึงเวลาตาย เพราะข้าต้องกลับมาปิดตำนานนี้ด้วยมือข้าเอง ยายจันพูดเสียงหนักแน่น ยายจันพาโต้งหนีออกจากห้องใต้ดิน ผ่านทางเดินลับที่ปิดทับด้วยผนังอิฐ พวกเขามาถึงห้องเก่าใต้พื้นโรงเรียนเต็มไปด้วยยันต์ผงวิเศษและขวดโหลบรรจุเลือดสัตว์ ยายจันเริ่มร่ายมนต์พร้อมแต้มเลือดลงบนสัญลักษณ์กลางห้อง เธอบอกโต้งว่าที่นี่คือห้องผนึกชั้นที่สองที่เคยใช้ขังราทูไว้ครั้งสุดท้าย ที่นี่คือที่ที่ข้าสร้างบ่วงเวทสุดท้ายไว้ แต่มันต้องใช้เลือดของผู้ถูกเลือก ยายจันพูด เลือดของข้างั้นหรอ โต้งถาม บีมซึ่งตอนนี้ถูกครอบงำโดยพลังของราทูกำลังเดินลากเท้าไปในลานหน้าโรงเรียน เงาของเขายืดยาวผิดธรรมชาติดวงตาสีแดงเรืองขึ้นและเสียงของราทูพูดออกจากปากของเขา มือของเขากลายเป็นกึ่งกรงเล็บกึ่งควันดำท่ามกลางสายตานักเรียนคนอื่นที่แข็งค้าง เงาบนพื้นโรงเรียนเริ่มปูคลุมผิวดินราวกับมีชีวิต เวลาของข้ามาถึงแล้วเลือดแห่งราชาหนูจะถูกฟื้นฟูเสียงของราทูพูดผ่านบีม ในขณะเดียวกันใต้พื้นโรงเรียนเสียงระเบิดเบาๆดังขึ้นจากห้องที่ยายจันสร้างผนึกไว้ อักษรเวทบนพื้นเริ่มแตกร้าวและไอสีดำพวยพุ่งขึ้นจากรอยแตก ไปเร็วพวกมันเร่งพิธีกรรมแล้ว ยายจันร้องบอกลั่น ต้องพยายามควบคุมอาการปวดแสบที่อกแต่สัญลักษณ์กลับเปล่งแสงแรงขึ้น อีกไม่นานเจ้าจะไม่ใช่โต้งอีกต่อไปยายจันพูด ไม่ผมยังควบคุมตัวเองได้โต้งบอก ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ผนึกเริ่มแตกคนในเมืองเริ่มประสบเหตุการณ์ประหลาด เด็กหลายคนพูดคนเดียวพ่อค้าในตลาดเห็นฝูงหนูดำวิ่งเป็นวงกลม และที่สำคัญสัญลักษณ์เรืองแสงรูปเคียวเริ่มปรากฏบนอกเด็กบางคนยายจันมองออกไปจากหน้าต่างห้องใต้ดินและเอ่ยเบาๆ เลือดคำสาปกระจายออกไปแล้ว ต้องออกจากห้องใต้ดินพุ่งตรงไปยังลานหน้าโรงเรียน เขาตะโกนเรียกบีมที่ตอนนี้แทบไม่เหลือความเป็นมนุษย์อยู่แล้ว กรงเล็บสีดำยาวจิกพื้นปลายผมของเขากลายเป็นเงาควันหางดำยาวลากตามพื้น ร่างของบีมขยับช้าๆก่อนพูดด้วยเสียงซ้อนหลายชั้นว่า เจ้าจะต้านข้าได้ยังไงในเมื่อเจ้ามีเลือดข้าอยู่ ฉันไม่ใช่ราชาของพวกแก ต้องตะโกน ยายจันเดินมาช้าๆถือคัมภีร์ผนึกในมือเธอวางมันลงกลางลานโรงเรียน จากนั้นเริ่มขีดสัญลักษณ์ด้วยเลือดของตนเองลงบนพื้น ขณะเธอสวดบทผนึกบีมเริ่มหวาดกลัวเสียงราทูในหัวเขากรีดร้องแต่ต้องเองกลับรู้สึกเจ็บจี๊ดที่อกราวกับเลือดในตัวกำลังต่อต้าน ตำนานจะจบไม่ใช่ด้วยความตายแต่ด้วยการลืม ยายจันพูดเสียงเข้ม บีมทรุดตัวลงและพูดว่า ไม่ ข้ายังไม่พร้อมกลับสู่นรก ขณะที่วงเวทเริ่มเปล่งแสงแดงเข้ม โต้งทรุดลงกลางลาน เสียงของราทูดังก้องในหัว เขาเห็นภาพซ้อนทับคืออดีตชาติของเขาเองที่เคยเป็นเด็กคนแรกที่ราทูให้เลือด เขาเห็นตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางกองซากมนุษย์ พร้อมรอยยิ้มแปลกประหลาด โต้งสั่นเทิ้ม ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เขาไม่อยากยอมรับสิ่งนั้น ไม่จริง ฉันไม่ใช่ปีศาจ ฉันแค่เด็กคนหนึ่ง โต้งพูดน้ำตาคลอ ราทูปรากฏตัวขึ้นจริง เขายื่นหางยาวเหมือนเคียวเข้ามาหาโต้ง พร้อมเอ่ยด้วยเสียงเย็นเยียบ เจ้าคือร่างที่ข้าเลือกเลือดข้าอยู่ในตัวเจ้าแล้ว โต้ง แต่ในวินาทีนั้นเอง ยายจันก็ผลักโต้งออกจากวงเวท พร้อมชูคัมภีร์เวทสุดท้ายขึ้น ข้ายอมแลกชีวิตเพื่อให้เจ้าได้เป็นมนุษย์ ยายจันกล่าว ยายจันเริ่มสวดมนต์ขั้นสุดท้าย ผืนดินเริ่มสั่น เส้นวงเวทลุกเป็นไฟ ราทูคำรามสะบัดกรงเล็บเข้าใส่ แต่ถูกคัมภีร์สะท้อนกลับด้วยแสงสีขาว ในวินาทีนั้น ร่างยายจันกลายเป็นเงาแสง ราวกับเธอสลายไปเป็นพลังเวท โต้งยืนตะลึงเขาเข้าใจแล้วว่านี่คือการเสียสละครั้งสุดท้ายของเธอ ยายโต้งเรียกเสียงแผ่วเบา น้ำตาไหล เมื่อพลังผนึกสุดท้ายปล่อยออกมา เงาของราทูเริ่มหลุดออกจากร่าง เสียงคำรามแหลมต่ำดังก้องไปทั่วท้องฟ้ายามค่ำคืน แสงสีแดงในดวงตาเขาค่อยๆหรี่ลง ขณะที่หางของเขากลายเป็นฝุ่นลอยขึ้นฟ้า โต้งยืนมองอย่างเงียบงัน ไม่มีเสียงอีกแล้ว มีเพียงลมเย็นที่พัดผ่านราวกับเงาแห่งความตายได้หลับไหลอีกครั้ง ลาก่อน ราทูโต้งพูดเบาๆ เช้าวันรุ่งขึ้น โต้งตื่นขึ้นในลานโรงเรียนที่เต็มไปด้วยเถ้าธูปและเศษยันต์ ที่อกของเขาสัญลักษณ์เคียวจางหายไปแล้ว แต่กลับเหลือรอยแผลเป็นสีดำรูปเสี้ยวจันทร์ เขาแตะรอยนั้นไม่ใช่ความเจ็บแต่คือความรู้สึกว่าบางสิ่งยังคงอยู่ เรื่องทั้งหมดมันจบแล้วจริงๆเหรอ โต้งคิดในใจ ในตู้เก่าหลังห้องเรียน โต้งพบหนังสือปกดำเล่มหนึ่ง บนปกไม่มีชื่อแต่เมื่อเปิดออกกลับพบบันทึกเขียนด้วยลายมือยายจันเธอเขียนไว้ล่วงหน้าถึงวันที่เธอจะไม่มีอยู่ และหน้าสุดท้ายมีคำเพียงคำเดียว เลือด นี่มันแค่จุดเริ่มต้น โต้งคิดสงสัย โต้งยืนอยู่หน้าอนุสรณ์เล็กๆ ที่สร้างให้ยายจันใต้ต้นโพ เขาวางดอกไม้ลงพร้อมกับคัมภีร์ที่เธอทิ้งไว้ เสียงลมพัดมาเบาๆ เหมือนเสียงเธอยังอยู่ข้างเขาเสมอ เขาเงยหน้าขึ้นมองเส้นทางที่ทอดออกจากหมู่บ้าน ผมจะเฝ้าดูไม่ให้เงากลับมาอีก โต้งพูดเบาๆ ในห้องเก็บของมืดสนิทของโรงเรียน มีรอยเลือดบางๆ ปรากฏขึ้นใหม่บนพื้น เงาเล็กๆ คลืบคลานผ่านผนัง พร้อมเสียงหัวเราะเบาๆ เสียงเด็กชายคนหนึ่งพูดดังขึ้น แต่ไม่ใช่เสียงของโต้ง ใครกันที่บอกว่าราทูตายแล้ว ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นิทานบ้านบ้านด้วยนะคะ